สวัสดีจ้า เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป มื้อนี้สิมารีวิวบ้าน สิมารีวิวฝาบ้านให้เบิ่งทุกคน ฝาบ้าน เสร็จแล้ว บ้านสไตล์วินเทจพี่น้อง ทุกคนดู ฝาบ้านสามสี ตอนไปซื้อเราจำได้ มั่นใจว่าเราจำสีได้พี่น้อง ไปซื้อขึ้นมาแล้วได้สามสี ไปซื้อคนละครั้งมันไม่พอ ไม่ซื้อล่ะ ข้างล่างเป็นสีขาวพี่น้อง ข้างกลางเป็นสีออกครีมครีมไข่ไข่ ถ้าเทิงเป็นสีเหลือง ไปกับพ่อสองคน มั่นใจคักแน่ว่าสีนี้สีนี้ งามบอพี่น้องงามบอ บ้านวินเทจสามสี มันเป็นสไตล์ นั่นมองไกลๆสวยเด้อสวยเด้อสักใครเอาฟ้าคามน้ำเงินคันหัวมันสีสีบ่คือกันจังสิเอาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องบ่ทันใส่ประตูหน้าต่าง วินเทจวินเทจ